สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูทวนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดียามเช้าครับอยู่ที่ โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับผมนะครับช่วงนี้ว่างการว่างงานเหมือนเดิม ครับบ่มีงานมีการได้ช่วงนี้ เงียบครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดวงเนาะครับเนาะ ที่เขาพรรษาแน่ช่วงหน้าฝนแน่ช่วงหน้าฝนต่อฝนบ่ตกมาเป็น หาหกมือแล้วครับเด้อดินแห้ง นะครับ ช่วงนี้ครับ วางการมางานรถก็จอดเต็มโกดังคือเก่า นี่มาเบิ่งชม อาจารย์ขนอเด่งเฝ้าเฮ็ดเครื่องเสียงสิไปปิดวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนี่ วันที่13 14กรกฎาคมนี่นะครับ พากันเจ้าครับนี่เฝ้าเฮ็ดให้มันแล้วครับ นี่ครับเฮ็ด เพราะว่าต้องเฮ็ดให้มันแล้ว เพราะปีละเทื่อเพื่อจะได้ถอดออกมาเพราะว่ามันถอดยากเนาะครับเนาะนี่ตู้ลำโพง มันต้องเช็คระบบก่อนที่ออกไป ออกการออกงานกันตรงนี้ เฮ็ดให้มันดังบ่สุดตู้ครับเพราะว่ามันอยู่ในรถเนาะ มันเอา ออกมายากได้ยามมันขาดหรือมันบ่ดังเฮาก็ต้องเช็คไว้ก่อนเช็คฟ้าวเองเด้เพิ่นสิไป งานปิดวงของ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เสียงกลางก็สิเป็น บัวเทคคือเก่าบ่เดี๋ยวเนาะขอเนาะบัวเทคครับ ตอนนี้เอาตอนนี้ว่าเสียวเมเจอร์บ่เอาตู้ว่าเทคไปสอนอยู่ครับตอนนี้ มันช่วงมันหล่มเนาะครับเนาะลำโพงมันก็มีปัญหา ไปกับ แสงวีหกเนาะ มันหล่มลงครับ รถเกาะหล่มมาสั่นเสียงกลางมุนวัดก็ได้ไปสอบใหม่เนาะ นี่สิ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับชุดเดียวกันนี่นะครับแบบเดียวกันได้ตู้ว่าเทคคือกันครับ นี่ก็เสียบไปประชันกัน ข้างละ48ดอกเลยครับเสียงโอ้ นี่นะครับเรียกว่าฝ่าวเห็ดอาจารย์ขนอเรา ฝ่าวเห็ด มื้ออื่นกับว่าไปงานอีกอะ ไปพักอีก2 มื้อเลยอาจารย์ขนอ จังลุยต่อ อาจารย์โนดีกันนี่นะครับ อาจารย์โนดีก็ได้มาซอยครับเพราะว่าถ้าเป็นสร้างเลยอาจารย์โนดี สร้างเลยนี่ครับ เสื่อมแน่ เห็ดเป็นเบิดครับอาจารย์โนดี ออนทัวร์ชาแนลครับผม นี่ครับโอ้ สอบตู้แรกก็สิเอาเช็คกลางมาใส่แล้วก็เอาแอมใส่ในนี่ครับใส่ช่องว่างระหว่างตู้ ตรงนี้ก็แถวๆนี้นะครับ โอ้อลังการครับรอติดตามชมนะครับเด้อไพ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เพิ่นสิปิดวงวันที่13 14นี่ว่าซั่น ปิดวงก็สิ จ้างอุบลชัยเศร้านะครับจ้างมาแล้วครับโอ้ ไปใส่กันเนาะครับเนาะ ข้างละ48ใบเลยครับเสียงเบียดโอ้ย นี่ครับ จอดเฮี้ยงกันเลย
ทางไหนบ่นี่
สีดังซ้ำได้ก็ ไป FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้ารอชมรอฟังกันได้ครับ อุบลสายัณห์ซาวด์ร่วมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับตู้วาเทคครับผม ทั้งชุดเตครับ FC สาวน้อยถึกใจคักนะครับเนี่ย อุบลสายัณห์ซาวด์ได้ไป ร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้งหนึ่งคือ คนจ้างไปเสริมก็คือไป ให้มันอลังการนะครับในงานปิด วงเนาะครับเนาะของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ เบิ่งบรรยากาศที่โกดังกับบุญยันเนาะครับช่วงนี้ ความแซมของ ขนของลงแน่หน่วยไรว่างการว่างการกะขนของมาสมมานะครับ ครับมื้ออื่นกะ วันเกิดนิลุย ชาแนลนะครับเด้อทีมงานเฮาก็ได้ไปเลยครับ แต่ว่าเอาชุด หน่อยของอุบลไซซาวครับ ไปลงให้ นิลุย ชาแนลเพิ่นโทรมาว่านนี่อยาก ทีมงานอยากเต้นว่าซั่นวันเกิดเพิ่นก็ได้ว่าจ้าง ทีมงานเฮาพอได้มีงานครับทีมงานก็ได้ไปต้องอยู่กับลูกน้องก็ได้ไป ก็กินพอกันอยู่บ้านสวนนิลุย ชาแนลครับผมสำหรับ มินิหนึ่งครับ เพิ่นอยากเอาชุดนี้น้อยว่าซั่นพอได้เต้นนี่ว่าซั่น เพราะว่าเครื่องเสียงอยู่นี่มันก็ว่างครับหลายครับชุดหน่อย นะครับ ทีมงานเขาก็ได้ไปต้องอยู่ครับ ทีมงานคอนบอยไป มาเอื้อนไปลงให้ นิลุย ชาแนลบ้านสวนนิลุยเต้นกันครับ ฮะ เบิ่งจัน รถดีเรา กำลังเทคตู้เทคลำโพงกับอาจารย์พนอ นี่ครับโอ้ย มองนี้จะเป็นหมองใส่ลำโพงโอ้ ใส่มอนิเตอร์ตั้งทาง ใส่มอนิเตอร์นักดนตรีแน่ ใส่แอมแน่นะครับเข้าไปนี่ มอนิเตอร์อยู่ในนี่บ่ เอาใส่น้ำสอบหมองลงนี่บ่
กูแล้ว พับลง เอาไว้เทิงๆนะ
อ๋อ
แต่นี่ ได้พอดีเลย
มีแค่รถบ่
หมดแล้ว
ตั้งเต็นท์ให้เขาบ่
เนี่ย
ตั้งเต็นท์แบบโอ้แบบเขาได้บ่สร้างเต็นท์ใหม่มาคือกันบ่ โอ้อลังการงานสร้างครับ นะครับเด้อไผ วงใดสนใจติดต่อมาได้ครับอุบลสายัณห์ซาวด์1997ครับกับอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ12ล้อห้อยบนท่านมีวงไหนประจำการอยู่ครับโอ้ยมี วงไหนน้อสิได้ ทีมงานเขาเสด็จไปนำเนาะ ฝากไว้นำแน่เด้อครับ แต่ว่างานแรกของชุดนี้ก็คือวันที่ 14 14 15นะครับปิดวง
โทรศัพท์ไป
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
โทรศัพท์ไปมันล้วน
เมื่อได้ชั่วกับ
เพราะว่ามันก็ไปไม่
คอมเมนต์มาเลยนะครับเด้อสำหรับ FC ไอ้
จอมันบ่ดี
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเพราะว่า ทางเสียงเขาจะไปลงให้ครับผมนี่ครับ ทีมสร้างทีม งานเราก็เร่งครับฟ้ามันแหลกเนาะครับเนาะ
ไปเองมัน
ทางเสียงกลางก็เอาไปซ่อมครับไปซ่อมมัน ดังให้มันงามกว่าเก่าให้มันดีกว่าเก่า เพราะว่า ปีหนึ่งผมได้ครับเสด็จกลับมาซ่อมผมได้ออกงานแล้วครับ เนาะ อ้าวสำหรับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงรอติดตามชม รับฟัง วันปิดวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดวง ครับผมขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ